สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวยนะครับ วันนี้ก็นำแนวทางหวยลาว พัฒนาประจำงวดวันที่ 14/01/69 มาให้ได้รับชมเช่นเคยนะครับ สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็ไปเข้า 2 ตัวล่างข้ามโขง ไปอีกแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่คู่ชุด 2772 ข้างล่าง ฝั่งลาวนะครับ ส่วนเลขในตารางก็มาแถบสีส้มนะครับ เลขวิ่งรูดก็หลุดไปนะครับ ในตารางก็มาอยู่แถบสีส้ม 4 ตัวเลขนะครับ ตามที่เคยบอกสมาชิกไปนะครับ ถ้าหลุดก็จะไปอยู่แถบสีส้มจับตัวเลขเองนะครับ ก็มา 53 สำหรับช่อง YouTube one พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ก็มาดูสถิติ ผลหวยลาวพัฒนาที่ออกไปแล้วนะครับ 26/12/68 ออก 650052 29/12/68 ออก 440369 31/12/68 ออก 974541 2/01/69 ออก 2536265/01/69 ออก 8838457/01/69 ออก 007653 9/01/69 ออก 300905 12/01/69 ออก 276753 นะครับ ก็เป็น ตัวเลขที่ออกไปนะครับ ซึ่งแนวทางตัวเลขก็ นำมาให้ได้รับชมนะครับ ทุกวันที่ 1 และ 16 อันนั้นก็เป็นของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ส่วน ลาวก็มาลง ทุกวันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์นะครับก็ ลงทั้งไทยทั้งลาวก็อาจจะพูดผิดพูดถูกไปนะครับ เลขนอกตารางก็มี 128 นะครับ จับเป็นคู่ชุดก็เป็น 12 18 28 นะครับ ถ้ามาเบิ้ลก็เป็น 11 22 88 เลขในตารางก็มี 056 ส่วนคู่ประกบสีส้มนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็มา ครบ 2 ตัวนะครับ มี 5 มี 3 นะครับ ในงวดที่ผ่านมา ก็เป็นตัวเลขที่ งวดที่ผ่านมาก็ 72 6753 นะครับ ตามที่ดูนะครับ 72 6753 นะครับ ก็มาเข้าแถบสีส้มแทนนะครับ 5 และ 3 นะครับ ส่วนชุด 3 ตัวก็เกือบเข้านะครับ ให้ 503 ออก 753 นะครับ ชุด 3 ตัวก็จะเฉียวไปเฉียวมานะครับ ที่จะเข้านะครับ เลขในตารางวันนี้ก็มี 056 นะครับ เป็นตัวเลขวิ่งรูดนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ คู่ประกบก็มีสีส้มก็คือ 9347 นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถจับเป็นคู่ชุดเองได้นะครับ ส่วนทางช่องเราก็จะเอาสีน้ำเงินประกบสีส้มเป็นหลักนะครับ ในการจับเป็นคู่ชุดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชื่นชอบในการจับตัวเลขก็สามารถจับเองได้นะครับ ในตารางตัวเลข ซึ่งในบางครั้งก็จะมาแถบสีส้มบ่อยนะครับ เลขวิ่งรูดในหลัก 6 นะครับ ตามตารางตัวเลขก็ตั้งแต่ 60 ถึง 69 60 61 62 63 64 65 66 7 68 69 ตัดมาเหลือ 4 คู่ก็คือ 64 63 69 60 ตัดให้เหลือน้อยตัวลงไปก็เน้นไปที่คู่ชุด 64 แล้วก็ 69 นะครับ ก็เป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวเลขก็ไม่มีใครล่วงรู้ว่าออกอะไรนะครับ ดังนั้นก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้น ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุด 2 ตัวนะครับ ในเลขวิ่งรูด 0 นะครับ ก็มีตั้งแต่ 00 ถึง 09 นะครับ 00 01 02 03 04 05 06 07 08 09 ตัดมาเหลือ 4 คู่ก็คือ 04 05 03 07 นะครับ ก็เน้นไปที่คู่ชุด 05 แล้วก็ 07 ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 14 มกราคม 2569 นะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าคู่ชุด 7227 ก็ข้ามฝั่งลาวไปบ่อยนะครับ ส่วนมากก็จะไปเข้าลาว 4-5 งวดติดแล้วนะครับ ตัวเลขที่ให้ไป ก็รอลุ้นผลนะครับว่าจะมาเข้ามาฝั่งไทยหรือไม่นะครับ เพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวก็เอา 2 ตัวข้างหน้าเป็นข้างล่างนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุด 2 ตัวนะครับ ในเลขวิ่ง 5 ก็ตั้งแต่ 50 ถึง 59 50 51 52 53 54 5 56 57 58 59 ก็ตัดมาเหลือ 3 คู่คือ 57 59 54 ก็เน้นไปที่คู่ชุด 59 นะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุด 3 ตัวตามตารางตัวเลขที่ได้จับเป็นคู่ชุดนะครับ ก็มี 4 คู่ชุดดังนี้ 405 963 354 แล้วก็ 069 นะครับ วันที่ 14/01/69 ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาครบ 3 ตัวหรือไม่นะครับ เพราะว่าชุด 3 ตัวก็เฉียวไปเฉียวมาที่จะเข้านะครับ แต่ก็ไม่เข้านะครับ ก็จะหลุดตัวหนึ่งนะครับ ตัวเลขงวดที่ผ่านมาให้ 503 ออก 753 นะครับ ก็ขาดไปตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเข้าคู่ชุด 3 ตัวก็ดูตามสถิติตัวเลขที่เคยให้ไว้นะครับ ในบางครั้งก็มา 4 ตัวก็มีนะครับ หรือว่าชุด 3 ตัวก็มาบ่อยที่เคยให้ไว้ ต่อไปก็เป็นแนวทางหวยลาวชุด 4 ตัวก็จะมี 4 คู่ชุดดังนี้ 6405 5963 0354 6069 คู่ชุด 4 ตัวก็เน้นไปที่คู่ชุด 5963 0354 นะครับ วันที่ 14 มกราคม 69 ก็รอลุ้นผล ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนานะครับ ที่ได้คิดคำนวณตัวเลขแล้วก็นำตัวเลขมาวางในรูปแบบเลขตารางตัวเลขนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ ซึ่งในบางครั้งก็สามารถนำตัวเลขไปลุ้นของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้นะครับ ถ้าผมให้ไว้ก็จะไปเข้าตรงนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย สวัสดีครับ